ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้พบกับช่องน้องต๊อกแต๊กอีกนะคะ มาอีกแล้ว มาดูคนดื้อเล่นทรายอีกแล้ว อย่างสบายตัวอาบน้ำปุ๊บคลุกทรายปั๊บ เฮ้ย อืม เออ สนุกไหม สนุกไหม สนุกไหมต๊อกแต๊ก เออ อาบน้ำปุ๊บเล่นทรายอุ้ยชุบแป้งสบายเนื้อสบายตัวบ่ลูก ชอบแบบนี้บ่เอ้ย เขาว่าคนขี้เหร่ ดูเขาทำเอ้ย หนูชอบเล่นทรายยายหนูชอบเล่นทรายบ่ ฮะต๊อกแต๊ก ไม่มีอะไรสนุกเท่าเล่นทรายแล้วนะครับเออ เออ เยอะ อีตัวดื้อ ตัวดื้อเอ้ย ต่อไปไม่ต้องอาบน้ำแล้วมั้งเนาะต๊อกแต๊ก เนาะ อันนี้ เคลือบเคลือบทรายไว้กันยุงนะคะตอนกลางคืน <laughs> ยุงเยอะ ยุงเยอะ ดูตาเขาจะนอนด้วยบ่ทำอะไรตานะ อยู่
โอ้ไม่ใช่จะรับระบบ
หลับแล้วบ่ เฮ้ย อย่างเหนื่อยวะ เหนื่อยไหมลูก แกเรื่องไอเนี่ย
ต๊อกแต๊กจะรับแล้ว รับแล้วจะรับแล
เหนื่อย้บ่
ว
สงสัยเดินมาเหนื่อยบ่มาอาบน้ำปุ๊บเล่นทราย อืม ฮึบ ได้อาบน้ำได้เล่นทรายนี่คือของชอบของต๊อกแต๊กเลยนะคะ อืมดู
ได้เล่นทรายหลายวันเลย
ไม่ได้เล่นหลายวันแล้วทราย ยังพาน้องเดิน
ระวังหลับเด้อ
ทุกวันก็ได้ออก
ระวังหลับ
ได้ออกมาเล่น ทรายแล้วคอยดู เล่นไปเล่นมาจะหลับบอกคอยดู อ๊บอุ้ย ตัวอะไรวะตัวอะไรวะ เอาเต็มที่เลยลูกอ่ะ เอาเต็มที่เลย อืม ติ๊กกระดิกกระดิกเชื่อม โอ้ <laughs> พลิกทางนู้นแล้วก็พลิกทางนี้เอาให้มันทั่วตัวเลยเด้อลูกเด้อเอาให้ทั่วตัวเลยเอาให้ทั่วตัวเลย เอาให้สุดๆไปเลยเด้อ อืม อืม ยือึ๊บอืมอึ๊บอืมอึ๊บอืม อึ๊บอืมขี้เล่นนะเรานี่อืมเล่นจังเลย อือ อนุตอกแตก ก็เหมือนเด็กนะคะ อาบน้ำก็อยากเล่นดินเล่นทราย สงสัยจะหลับอยู่ตรงนี้มั้งวันนี้ หลับอยู่ข้างนอกบ่วันนี้ <laughs> อึ๊บอืมอาบน้ำแล้วทาแป้งนอน อ่ะอ่ะจะไปไหนต่อ ไปไหนต่อไปไหนต่อ ไปไหนต่อคะ นั่นรองเท้าคุณยายมันต้องเล่นด้วยลูกเด้อ มา ไปไหนอย่าไปเล่นเด้อ มานี่เร็ว อืม ทาแป้งแล้วก็เดินเตะบ่ ทาแป้งแล้วก็เดินเที่ยวบ่ต๊อกแต๊กนี่ ไม่มีเพื่อนเล่นก็เล่นคนเดียว เล่นกับทรายนี่แหละเนาะ ขุดหลุมขุดหาอะไร หาเขียดบ่ฮะ อู้ อู้ตาจะไปทางต้นไม้แล้วไปตา
เออเออเออ
มานี่เร็ว
เออเอ้ยไป
มานี่มานี่เยอะกินกล้วยเร็วเร็วกินกล้วยเยอะเยอะ มากินกล้วยตอกแตก
มานี่เร็ว มา
มากินกล้วยแล้วลูกเร็ว
แกรอเดี๋ยวแกเลย
มามามากินกล้วยเยอะ มาเยอะมาเล่นทรายตรงนี้นี่นะไปเล่นอะไรกองดินแข็ง น่ะน่ะน่ะ มานี่เร็ว ไป ต้นไม้ได้เนี่ย มามามาเล่นตรงนี้ดีกว่านี่ตรงนั้นมันแข็งนี่ดินมันแข็งนี่มาเล่นทรายแล้วลูกเออ
มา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 
แน่ แน่แน่คือไอ้สิ ตูตู ตูยันตูตู แน่ก็แตน
เดี๋ยวเลย บองกันเลย แจ๊
นี่นี่มาทางนี้เร็ว ไปเล่นตรงนั้นไม่ได้นะเดี๋ยวไปทำ
มึนก็ว่ามึนนะไหวเนี่ย
เล่นอยู่แถวนี้นี่ ไม่ต้องไปไกล เออนั่นเล่นอยู่ตรงนี้แหละ
นอนลง
นอนเล่นกับทรายนี่แหละเด้อมามามา มาเด้อ ทาแป้งแล้ว อาบน้ำอีกไหม
อืม อืม
เออ
อืม
เออ เออ ของชอบพอตอกแตก โอ้ อึ๊บ อึ๊บเล่นคนเดียวเนาะตอกแตกเอ้ย ไปแล้วตา
มาได้เลย
แน่ถุงมือน่ะถุงมือ
โคนะจ๊ะจ๊ะ โอ้ สิหอดไปเต็ม
<laughs> ใช่จะหลับแล้วบ่ตาแดง อาบน้ำทาแป้งแล้วก็ตาแดง
จุบจุบเลยจุบจุบเลยจุบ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  จุบจุบ เออจุบจุบเลยจุบจุบเลยจุบจุบ
คิดแล้วคิดคิด
จ้ะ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 จุบ จ้ะ
เออ ก็เอาถุงมือขึ้นข้างบนวะไปไว้ตรงนั้นมันก็ เดี๋ยวมาเล่นทรายทางนี้นี่
โอ้แบงเยอะแบงเยอะแบง
ไปนู่นนู่น
เยอะแบง
<laughs> หลอกให้เข้าคอกแล้วเย็นแล้วตาจะเอาขยะไปทิ้งแล้ว ตาเอาขยะขึ้นรถใสไปรถเข็นจะเอาไปทิ้งแล้วนะคะ นี่กินนอนนอนซะเด้อ กระปุกลูกกระตอกแตก ตอกแตกเอ้ย ค่ะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามช่องน้องต๊อกแต๊กให้เป็นกำลังใจให้กับเราขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ช่วยอุดหนุนกระเป๋าของน้องนะคะ ขอบคุณทุกทุกท่านขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ